สวัสดีครับ วันนี้ CyclingStory ปั่นหาเรื่องวันนี้ CyclingStory เราจะพาไปดู 5 สปรินเตอร์นะครับ ที่บอกว่าเป็น 5 คนที่ได้รับการจับตามองในรายการจักรยาน Vuelta a España ที่จะมีขึ้นในวันที่ 14 สิงหาวันพรุ่งนี้นะครับ ถึงวันที่ 5 กันยา ทาง Cycling News นะครับเขาได้ออกมาบอกว่านะครับ 5 คนนี้เป็นคนที่น่าจับตามองในตัวสปรินต์หรือว่าเจ้าแห่งความเร็วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันเลยนะครับว่ามีใครกันบ้างนะครับ ครับเช่นเคยนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านไหนชอบคอนเทนต์สไตล์ CyclingStory อย่าลืมนะครับ อย่าลืมผมฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนดังๆ ให้ทาง CyclingStory กันด้วยนะครับ ครับเราดูคนแรกที่ทาง Cycling News เขาออกมาบอกว่า 5 คนที่น่าจับตามองในตัวสปรินเตอร์นะครับ คือคนแรกคือ Arnaud Démare นั่นเองนะครับ Arnaud Démare เป็นคนชาติฝรั่งเศสนะครับ ตอนนี้เขาอายุ 29 ปีเลยทีเดียวครับ ต้องบอกว่าระดับ GrandTour เนี่ยเขาชนะไปทั้งหมด 7 รายการ แล้วก็ในช่วงปี 2019 ถึง 2020 เนี่ยเขาก็ชนะไป 5 รายการนั่นเองครับ ต้องบอกว่าเป็นตัวสปรินท์ที่ดีเลยครับ ทาง Cycling News เขาบอกว่าคนนี้น่าจับตามองสุดๆเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูประวัติคร่าวๆของ Arnaud Démare กันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าย้อนไปเมื่อปี 2012 เลยนะครับ เขาสังกัดทีม Groupama FDJ แต่ก่อนหน้านั้นเป็นทีม FDJ Big Match นะครับ แต่เขาก็ยังคงอยู่กับ FDJ มาตลอดอาจจะเป็นชื่อไปบ้าง แต่พอมา 2020 2021 เนี่ยเขาก็แค่เปลี่ยนชื่อหน้าเป็นคำว่า Groupama FDJ นั่นเองนะครับ ครับย้อนไปเมื่อ 2 เดือนที่แล้วที่รายการ Tour de France ครับต้องบอกว่า Arnaud Démare เนี่ยเขาใน stage ที่ 9 เนี่ยเขาไม่สามารถตัดตัวเวลาได้นั่นเองครับ หรือว่า time cut ทำให้เขาต้องออกจากการแข่งขันทำให้ Tour de France ที่ผ่านมาเขาไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในรายการ Vuelta a España นี้ทางสื่อมวลชนหรือว่าสำนักข่าวต่างๆ เขาบอกว่าคนนี้น่าจะกลับมาในตำแหน่งตัวสปรินเตอร์ เดี๋ยวเราไปดูผลงานของ Arnaud Démare กันหน่อยนะครับ ต้องบอกว่าเขา turn pro เมื่อปี 2012 และเขาก็ชนะนะครับหรือว่า victory เนี่ยไป 94 รายการเลยนะครับ แล้วก็สามารถขึ้นอันดับหนึ่งในแต่ละ stage เนี่ยทั้งหมด 179 stage นั่นเองครับ ต้องบอกว่าเป็นระดับผลงานที่สูงเลยทีเดียวครับ ครับเราดูคนที่ 2 ที่ทาง Cycling News เขาจัดไว้ในกลุ่ม 5 คนที่น่าจับตามองในตัวสปรินเตอร์ก็คือไมเคิลแมทธิวนั่นเองนะครับไมเคิลแมทธิวเป็นคนออสเตรเลีย เขาสังกัดทีม BikeExchange นั่นเองครับ ต้องบอกว่าแมทธิวเนี่ยเขาห่างหายจากรายการ Vuelta a España ไป 6 ปีเลยนะครับ ก่อนหน้านั้นในปี 2013 และปี 2014 เขาสามารถชนะในรายการ Vuelta a España ไปได้ 3 stage แมทธิวเองนะครับเขา turn pro เมื่อปี 2010 นะครับกับทีม Jacobs Green นั่นเองครับ ปัจจุบันเขาสังกัดทีม BikeExchange ในปี 2021 นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานของไมเคิลแมทธิวกันหน่อยนะครับ ตั้งแต่เขา turn pro มานะครับ เขา ได้รับชัยชนะหรือว่าผู้ชนะในแต่ละรายการอยู่ที่ 47 รายการเลยทีเดียวครับ แล้วก็สามารถชนะแต่ละ stage ได้ 128 stage ต้องบอกว่าเป็น result หรือว่าผลงานที่ดีเลยนะครับ ครับเราดูคนที่ 3 นะครับ ที่เขาจัดไว้ 5 คนที่น่าจับตามอง ก็คือแจสเปอร์ฟิลิปเซนนั่นเองครับ เขาเป็นคนประเทศเบลเยียม เจสเปอร์เขา turn pro ไม่กี่ปีนะครับ เมื่อปี 2018 นั่นเองเขาอยู่กับทีมฮาเกนเบอร์แมน พอปี 2019 ปี 2020 เขาย้ายไปอยู่กับทีม UAE ทีมเอมิเรต แต่มาพอมาปีนี้เขาสังกัดทีมอาฟซีนพินิกนั่นเองนะครับ ต้องว่าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาสามารถคว้า stage ได้1 stage ในรายการ Vuelta a España นั่นเองนะครับ เราดูผลงานของแจสเปอร์กันบ้างนะครับ ตั้งแต่เขา turn pro มาเขาสามารถคว้าแชมป์ได้ทั้งหมด 22 รายการเลยนะครับ แล้วก็สามารถชนะ stage ทั้งหมดอยู่ที่ 62 stage ครับเดี๋ยวเรามาดูคนที่ 4 นะครับ ที่ Cycling News เขาจัดไว้ได้ 5 คนที่น่าจับตามองครับ คือฟามิโอ จาคอบเซนนั่นเองครับ เขาเป็นคนประเทศเนเธอร์แลนด์ ตอนนี้ในปีนี้ 2021 นี้เขาสังกัดทีม The Sonic Quick Step นั่นเองครับ ฟาบิโอเนี่ยเขา turn pro เมื่อปี 2015 นะครับ เขาอยู่กับทีม SEG Racing แต่พอมาปี 2018 2019 เขาสังกัด The Sonic Quick Step นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าผลงานของเขาที่เขา turn pro มา เขาได้รับชัยชนะในทั้งหมด 34 สนามนะครับ แล้วก็ stage ที่เขาสามารถชนะได้คือ 58 stage ครับและฟาบิโอเองครับในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ เขาสามารถชนะในรายการ Tour of ตุรกีแล้วก็รายการ Tour de Wallonie นั่นเองครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เขาร้อนแรงจริงๆเลยนะครับ ครับเราดูคนสุดท้ายที่ทาง Cycling News เขาจัดไว้ 5 คนที่น่าจับตามองในตัวสปรินเตอร์นะครับ คือ จวนเซบาสเตียนโมลาโนนั่นเองครับ เขาสังกัดทีม UAE ทีมเอมิเรต จวนเซบาสเตียนนะครับเขา turn pro เมื่อปี 2015 ของทีมโคลอมเบีย ต้องบอกว่าเขาเป็นคนโคลอมเบีย ตอนที่เขา turn pro เขาก็สังกัดกับทีมโคลอมเบีย พอมาปี 2019 2020 แล้วก็ปี 2021 เขาย้ายมาสังกัดทีม UAE ทีมเอมิเรตทีมเดียวกับเจ้าทาเดชโพกาชา และในปีที่แล้วจวนเซบาสเตียนนะครับเขาสามารถชนะใน stage ที่ 2 นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานตั้งแต่เขา turn pro มากันบ้างนะครับ เขาชนะทั้งหมดในทั้งหมด 18 สนามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เขาชนะ stage ทั้งหมดอยู่ที่ 37 stage ครับและนี่คือ 5 คนที่ทาง Cycling News เขาได้ออกมาบอกนะครับว่าเป็น 5 คนที่เป็นตัวสปรินเตอร์ ต้องบอกว่าเป็นตัวสปรินเตอร์ที่น่าจับตามองในรายการจักรยาน Vuelta a España ที่จะมีขึ้นในวันที่ 14 สิงหาถึง 5 กันยายนนี้ ครับสำหรับแฟนๆจักรยานนะครับที่ชอบรายการจักรยานที่เป็นทัวร์นะครับต้องบอกว่ารายการ Vuelta a España ก็เป็นหนึ่งในเขาเรียกว่า 3 รายการใหญ่ของโลกเลยนะครับพลาดไม่ได้เลยทีเดียวครับ อย่าลืมมาติดตามให้กำลังใจและติดตามชมนักปั่นจักรยานระดับโลกกันด้วยนะครับครับแล้วก็ทาง Cycling เองก็ต้องติดตามรายงานผลการแข่งขันในทุกๆวันที่มีการแข่งขันอย่าลืมติดตามรายงานผลการแข่งขันจากทาง CyclingStory กันได้เลยนะครับครับแล้วก็วันนี้ CyclingStory ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ